สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะ พามาดูงานตุ๊กตาค่ะ ลูกค้าอันนี้จะเป็นงานตุ๊กตาอเมริกานะ รุ่นนี้เพิ่งมาใหม่ๆเลยค่ะ สำหรับใครสนใจนะคะ สามารถมาดูของได้ที่โรงเกลือจังหวัดสระแก้วนะ ลูกค้างานสวยใหม่ห้อยป้ายแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบ็คใหญ่แบบนี้เลย นี่สีสันสดใสมากเลยค่ะ สำหรับงานแบ็ครุ่นนี้นะ ลูกค้าก็จะมีออกงานตัวเล็กนะคะ แล้วก็จะเป็นงานโลช็อปเยอะค่ะ นี่ แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจงานแยกไซส์ก็มีนะ ที่ร้านก็มีแบบแยกไซส์ก็มีนะคะ หรือว่าจะยกลูกก็มี อันนี้ก็จะเป็นงานวินเทจนะคะ งานลิขสิทธิ์ ห้อยป้ายเยอะ เสริมพัฒนาการก็มีนะคะ สีสันสดใสมากเลยค่ะ ใครสนใจของไปแจกวันเด็กนะ ลูกค้า ของเพิ่งมาเลยค่ะ นี่เมื่อกี้อันนี้ฝนตัดลวดเอง <laughs> นี่ค่ะ ใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ ร้านอยู่โรงเกลือจังหวัดสระแก้วนะคะ ลูกค้า สำหรับใครที่เอ่อยังยังไม่เคยมาโรงเกลือนะคะ ลูกค้า ก็ search Google ได้เลยนะคะ จะเป็นทางมาร้านเจ๊ฝนตลาดโรงเกลือค่ะ นี่ อันนี้เป็นงานค่อนข้างสะอาดนะลูกค้า ก็จะมี ตัวเล็กตัวใหญ่ปนกันเลย ตัวเล็กตัวใหญ่ปนกันค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ตัวไหนมีเสียงไม่รู้ กระต่าย น้องหมา น้องแมว น้องหมีนะคะ สัตว์ต่างๆ นี่ค่ะ อ่ะลองมาลื้อดูกันค่ะ หน้ายางก็มีนะ นี่งานแบบนี้ค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าลองมาดูงานได้นะคะ หรือว่า inbox สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ดูภาพงานตัวอย่างได้เลย นี่ค่ะ เจ้าหญิงอะไรก็มีนะ นี่ ที วาย ก็มาค่ะ น้องแมว โอเคค่ะ อ่ะ ก็ให้ดูประมาณนี้นะ อืม เจองูด้วย เจองูในกระสอบ โอ้ สวยมาก สำหรับใครสนใจนะลูกค้าสำหรับลูกค้าขายใหม่ก็อาจจะลองเป็นไซส์ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาแบบนี้ไปเปิดเองก็ได้นะ มีทุกไซส์เลยค่ะ ไซส์ไหนขายดีค่อยมาเอาเพิ่มเติมได้ค่ะ รื้อไปด้วยกัน นี่ค่ะ หมาเสียงอ้อน อืม ดู